สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆนะครับคลิปนี้มาเจอกันในคลิปที่สองนะครับกับฮานอยโค้งสุดท้ายนะครับเป็นแนวทางเลขเด่นตารางนะครับงวดประจำวันที่ สิบหก เดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับคลิปนี้มัดรวมสี่นอยนะครับรอบพิรอบเฉพาะกิจรอบพิเศษรอบปกติแล้วก็ วี ไอ พี นะครับผม ของเราในโค้งสุดท้ายเมื่อวานนี้นะครับพี่ๆมาดูว่ามีคู่ไหนเข้าบ้างนะครับ เฉพาะกิจนะครับห้าเก้าสี่กับเจ็ดสามของเราไม่มีนะครับ รอบพิเศษนะครับหกศูนย์หนึ่งกับ ห้าสามนะครับของเรา นะครับมาเลขตารางหมดเลยนะครับพี่ๆศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ห้า สามเนาะนะครับในรอบพิเศษเนี่ยห้าสามนะครับเข้าไปตรงๆแล้วก็ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์นะครับเนี่ย นะครับมาเลขตารางทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับ ตัวเจาะของเราไม่มานะครับ ส่วนรอบปกตินะครับแปดเก้าเจ็ดกับเก้าสี่นะครับในรอบนี้ใครวิ่งลูดที่ สี่นะครับเนาะเข้าไปที่ เก้าสี่นะครับอรอบแรกด้วยเนาะรอบแรกด้วยสายลูดนะครับ สายลูดมารอบแรกกับรอบปกตินะครับผม สายเจาะไม่มีนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี นะครับแปดสามสองกับเจ็ดห้านะครับของเราในรอบสุดท้ายใครเอาสองไปวิ่งไปลูดนะครับเข้าไปที่สองสามสามสองในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆท่านใดที่มีโชคด้วยนะครับสำหรับ ในรอบ วี ไอ พี นะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับเนาะ ยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับท่านใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับหรือว่าใครอยากเข้ากลุ่มฟรีนะครับเป็นกลุ่มแนวทางนอกเหนือจากที่ผมลงในช่องทาง YouTube นะครับก็มีแนวทางหุ้นแล้วก็สามรัฐด้วยนะครับพี่ๆแล้วก็ลาวรอบเช้าเนาะก็เป็นกลุ่มฟรีนะครับถ้าใดสนใจก็อย่าลืมบอกแอดมินนะครับเดี๋ยวแอดมินจะดึงเข้ากลุ่มนะครับผม ของเรานะครับพี่ๆเลขตารางนะครับ เลขตารางก็จะเป็นที่เลขห้า เลขสอง เลขเจ็ด เลขศูนย์ เลขหก เลขหนึ่งนะครับผม สายวิ่งสายรูดนะครับในโค้งสุดท้ายผมได้เลขพี่น้องนะครับก็คือวิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดรูดที่หกนะครับ ตัวเน้นตัวเจาะนะครับ เจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดห้า หกศูนย์ หกหนึ่ง หกสอง หกห้านะครับ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผม ตัวเน้นตัวเจาะก็จะมี หกสอง เจ็ดห้านะครับ หกสองเจ็ดห้าแล้วก็เจ็ดหนึ่ง หกห้า นะครับตารางก็ หกกับเจ็ดนะครับใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้เนาะก็จับวินที่เลขตารางได้นะครับอาจจะชอบไม่เหมือนกันนะครับ สามตัว สามตัวนะครับ ก็จะเป็นในที่ หกเจ็ดห้า เจ็ดหกสองนะครับผม นะครับก็จะประมาณนี้นะครับเลขเด่นตารางเนาะตัวเน้นตัวเจาะก็ตามนี้เลยนะครับชื่นชอบยังไงก็ลองใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะเนาะขอให้มาเด้งๆทั้ง สี่รอบก็แล้วกันนะครับพี่ๆสำหรับคลิปนี้ขอบคุณพี่ๆสมาชิกอีกครั้งนะครับไม่ว่าจะเป็นเพื่อนใหม่หรือเพื่อนเก่านะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กันนะครับ เย็นนี้มาลุ้นกันนะครับว่าจะมาเด้งๆปังๆหรือเปล่านะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ